เปิดผู้ที่ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 เกมแพ้ญี่ปุ่นศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป 0-3 เซต 13-25 23-25 และ 18-25 ในการแข่งขันวอลเลย์หญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดสุดท้ายที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่วันที่ 20 สิงหาคม 66 ที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของทีมชาติไทยในเกมนี้ได้แก่ภิญญดาโตพ่อทำไป 11 คะแนน รองลงมาเป็นอชิรยาภรณ์ กำใจบุญและนันพัฒน์มูลจะคำทำ 8 และ 6 คะแนนตามลำดับ ส่วนผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ได้แก่ไซกิอามิกะของญี่ปุ่น ทำไป 15 คะแนน